สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดารัตน์โกสม
และดิฉันกิติมาประเสริฐ วันนี้ค่ะพวกเราจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง นั่นก็คือมะขาม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะคะ มะขามเป็นไม้ประเภทยืนต้นขนาดใหญ่ มีกิ่งก้านสาขาทั้งใหญ่และเล็กเป็นจำนวนมาก เมื่อลำต้นเริ่มแก่จะแตกสะเก็ดเป็นร่องเล็กๆ ลำต้นเจริญเติบโตเต็มที่จะสูงมากกว่า 10 เมตร
ใบมะขามประกอบด้วยใบย่อยขนาดเล็กเรียงบนก้านใบ ตรงกันข้ามเป็นคู่คู่
ผลมะขามมีลักษณะเป็นฝักที่เราเรียกว่าฝักมะขาม ภายในฝักมะขามมีเนื้อหุ้มเมล็ด
มะขามมีทั้งมะขามเปรี้ยวและมะขามหวาน และมีหลายรุ่นหลายแบบ เช่น มะขามอ่อน มะขามแก่ มะขามสุก หรืออาจจะเป็นมะขามเปียก
และสามารถนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารได้หลายชนิด เช่น ผลมะขามสามารถนำมาตำน้ำพริกได้ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาไปทำส้มตำที่ใช้มะขามเปียกเป็นส่วนประกอบ
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะคะ
ขั้นแรกเราก็มาเก็บมะละกอกันก่อนนะคะ ขั้นที่สองเราก็มาฝานเปลือกมะละกอกันนะคะ เมื่อฝานเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปคือการสับนะคะ
ขั้นแรกนะคะ ใส่พริกและกระเทียม แล้วโขลกให้ละเอียดค่ะ
กำลังขาย
แล้วก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ น้องเนยถั่วลิสงแม่มา
ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสงนะคะ
ต่อมาใส่ถั่วลิสงค่ะ
เอฟเฟกต์มีไม่ใจจะบังนี่ <laughs> ว่ามี
ตามด้วย
ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลา นิดนึง
ตามด้วยน้ำปลา
น้ำมะขามเปียก น้ำตาล แล้วก็ปลาร้านะคะ ไป ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือเทศ มะนาว ก็ใส่หอย เดี๋ยวนะคะคลุกเคล้าก่อน แล้วก็ใส่เส้นมะละกอ แล้วก็ชิม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผักหน่อยนึง ตามด้วยขนมจีนค่ะ เชิญหยิบขนมจีนให้หน่อยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน เรียบร้อยค่ะตำป่า รสเด็ด
เมื่อเราตำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ
ขอบคุณแม่พรที่ให้ความรู้และอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ